นะโอชิโนะโจ จดหมายที่เขียนถึงอดีตตำนานญี่ปุ่น ลึกลับที่มีบรรยากาศของความโศกเศร้าความหลอนและการไถ่บาปจากความตายเรื่องเล่า ในหมู่บ้านห่างไกลของจังหวัดฟุกุอิมีธรรมเนียมแปลกประหลาดที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาในครอบครัวชาวนาเก่าแก่แห่งหนึ่ง การเขียน นะโอชิโนะโจ หรือจดหมายแก้ไข ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ว่ากันว่าหากมีใครตาย ในลักษณะที่ไม่ยุติธรรม เช่นถูกฆ่าตาย จากการเข้าใจผิด หรือจากคำพูดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความแค้นญาติหรือผู้ใกล้ชิดสามารถเขียน นะโอชิโนะโจ เป็นเหมือนจดหมายขอโทษหรือแก้ตัวส่งไปยังวิญญาณของผู้ตาย เพื่อเยียวยาความเคียดแค้น และความเจ็บปวดที่ฝังแน่นอยู่หลังความตายจดหมายนั้น จะต้องเขียนด้วยหมึกที่ผสมเถ้ากระดูกของผู้ตาย และเขียนลงบนกระดาษวาชิสีขาว ซึ่งต้องถูกวางไว้หน้ากระจกในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เพื่อให้เงาของวิญญาณมาอ่านตำนานของอาโออิผู้หญิงที่ไม่เคยได้รับจดหมาย เมื่อหลายสิบปีก่อนมีหญิงสาวนามว่าอาโออิลูกสาวคนเดียวของหมอพื้นบ้านเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้วางยาแม่ของตนเอง เพื่อแย่งสมบัติแม้ไม่มีหลักฐาน แต่ชาวบ้านเชื่อคำพูดของพี่ชายเธอที่อยากได้มรดกทั้งหมด ในคืนที่อาโออิถูกตราหน้าเธอแขวนคอตัวเองในห้องใต้หลังคาโดยทิ้งข้อความสั้นๆเพียงว่า ฉันไม่ได้ทำ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว หลายปีผ่านไปพี่ชายเธอก็เริ่มฝันเห็นอาโออิยืนอยู่ที่ปลายเตียงผมยาวปิดหน้าในฝันเธอจะพูดซ้ำๆว่า แล้วจดหมายฉันล่ะ ไม่มีใครจะเขียนให้ฉันเลยเหรอ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเสียงเล็บขูดกระจกหน้าบ้านจะดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืนแปะ และหนึ่งในคืนเหล่านั้นพี่ชายก็หายตัวไปเหลือไว้เพียงรอยเล็บ10รอยที่หน้ากระจก และหมึกดำปนเถ้ากระดูกหยดหนึ่งบนพื้น เหมือนใครบางคนพยายามจะเขียนจดหมายแต่สายเกินไปแล้วคำเตือนจากตำนาน อย่าให้ใครตายไปพร้อมกับคำถาม หรือความคับแค้นหากคุณได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณจากกระจกในคืนจันทร์เพ็ญอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องเขียน นะโอชิโนะโจ แล้ว